ลองไม่ต้องเหยียบดิ
ไม่เกิดไง
ไอ้ปืนน่ะจะไปเหยียบทำไมเล่า
สอบไง
โอ๊ย
สองคนนี้อยู่ด้วยกันว่าตาย
เฮ้อ
ที่คนที่ตามล้างตามเช็ดตามล้างก็เหนื่อยดิ
เฮ้อ
เฮ้อ
ไอ้ปืนงั้นเป็นคนคอยดับไฟแล้วกัน ไอ้ปืน
ขนมปังมาสับเลย
ดับไฟไง
ขนมปังมาสับเอาหอมมาเอาหอม เหี้ยเกะกะ เขียงก็อยู่ไกลหาย เฮ้ยโอ้โหดับอย่างเดียวไฟจะไหม้เตาละ
ไอ้ปืนใช่ดอก ใช่ดอก
เอาอะไรล่ะแล้วบอกให้ตัวเองแล้วบอกให้ไปดับเพลิงวะงงเลย
เอาทอดหอมหน่อย หอมอันนี้หยิบไม่ได้
แบบ หอมบักหอมบัก
นี่ก็ทานเดียวเองเหรอ เป็นอะไร
ไหนเป็นอะไรวะนะ ไม่เป็นไรอ่ะ
มันตลกอะ
มีความสุขในเทศกาลฮอทดอก
อย่างวะ
ปืนไฟไหม้ โอ้
เอาจานมาเตรียมใส่ของไอ
ไอ้ปืน
เนี่ย
ได้ปืนเหรอวะอยู่
เอาจานเอาจานน่ะใส่เนี่ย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 มาใส่ฝั่งนี้นี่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  ม
โอ้ยีติดไฟไหม้
มีมี มีแป้งอยู่
เฮ้ย
เอาฮอทดอกมาใส่ดิวะ
ติดแล้วดิ
ไอ้ปืน ไอ้ปืน
อะไรกันครับเนี่ย
ไอ้ปืนออกไป โอ้ยมันโดนไฟไหม้อ่ะ
แล้วไฟแล้ว ระดับเพลิงมันอยู่ข้างล่างหมดเลย
ก็ไอ้ปืนมันเอาไปเล่นน่ะ